ทุกคนดูคลิปวิดีโอแก้วเก็บความเย็นนี้สิครับ เอาน้ำแข็งใส่ลงไปในแก้วแล้วไปต้มในน้ำมันร้อนน้ำแข็งก็ยังไม่ละลายเลย เดี๋ยวผมไปสั่งมาลองให้ทุกคนดูนะครับ ว่าแก้วนี้เก็บความเย็นได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ของมาแล้วนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะได้ขวดน้ำสแตนเลสแบบนี้ มีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ของที่ได้ก็จะเป็นที่ล้างขวด ฝารองซิลิโคน สติกเกอร์ไว้ติดตกแต่งนะครับ ของแถมเยอะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองตกแต่งขวดด้วยสติกเกอร์ก่อนนะครับ ฝาปิดแน่นสนิทมากนะครับ กดลงคือล็อกขวดแน่นเลย กดปุ่มด้านข้างสองปุ่มคือเปิดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำแข็งใส่ลงไปในขวดเก็บความเย็น แล้วเอาลงไปต้มในน้ำมันร้อนประมาณสามนาทีให้ทุกคนดูนะครับ ว่าน้ำแข็งจะละลายไหม น้ำที่ต้มอยู่ตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบกว่าองศาเลยนะครับ ร้อนมากๆ มาดูกันครับว่าจะละลายไหม
A few moments later.
ครบสามนาทีแล้ว ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบองศาเลยนะครับ มาเปิดฝากันดู โห น้ำแข็งไม่ละลายเลย มีน้ำออกมาน้อยมากๆ สุดยอดไปเลย สรุปเลยนะครับ ขวดเก็บความเย็นอันนี้ใช้งานได้จริง เก็บความเย็นได้ดีเลย น้ำแข็งไม่ละลายเลยนะครับ ผมขอให้ห้าคะแนนนะครับ สุดยอดไปเลย อย่าลืม ก่อนสั่งซื้อสินค้าทุกครั้งมาดู marsure Review ก่อน เพราะ marsure เลือกแล้วดีชัวร์ ฝากกดหัวใจ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนครับ